แม่คำใส
นะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพที่แอนถ่ายเมื่อ
ฝนตกหนักมากนะครับตอนนี้นะครับ
อยู่ก็พญานาคขึ้น
กี้ค่ะ ไปลงในโพสต์ชุมชนนะคะ
เล่นน้ำจ้า
แต่ว่ามันสวยมาก
ท่านร้อนมานานแล้ว
ที่มันสวยจริง
แล้วมีทางวันขึ้น วัน ขึ้นขึ้น ขึ้น รักษา
โอ้น้องแอนถ่ายเยอะ
ตอนนี้ลุงไปข้างนอกนะยังไม่กลับเข้ามานะครับ
ได้หนึ่งกิโลเลยลูกขาย
ยังไม่เห็นรถจอดอยู่ตรงโรงรถข้างบ้านฮะ
หมูด้วยจ้าจ้า
มีรถของ Flash Express นะครับผมมารับสินค้านะฮะ
เดี๋ยวแม่จะบ้านอยู่เลยเพราะว่าขาย
หมุนครับหมุนค่ะ
ของร้านป้าแตน
ผ้าค่ะ
เมื่อกี้ไฟดับ
บูติกนะครับ
บัมเบอร์บี
นะคะเมื่อกี้ไฟดับค่ะ
ดอกไม้เนาะเนาะดอกบัว
อาจจะหมุนนะคะ ฝนตกแล้วเมื่อกี้ไฟดับ
นะแต่ไม่ว่าจะ
สัญญาณที่นี่จะอาจจะผิดปกตินิดนึงนะคะ
ฝนจะตก แดดจะร้อนนะฮะ
ไม้ที่ป้า
ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนอากาศจะเป็นอย่างไรนะแต่ยูทูบเบอร์นะ
ป้า
สายลุงพลก็ยัง strong นะผมยังไลฟ์สดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ป้าคำใส
ไปไหนมาแอนเนาะไปบ้านสายบุญมาค่ะ
ได้เด้อนะ
ฝนตกอีกแล้วเลยแอนน้องแอนค่ะโอ้ยตอนนี้เริ่มสงบแล้วค่ะฝนเริ่มสงบแล้ว
น่าฮัก มาก
ครับ
แม่
เสือ
ฝนเริ่มสงบแล้ว
สงบแล้วก็ยังไม่ไปเปิด
ช่องใหญ่ก็ไม่ย่อท้อนะฮะยังคงไลฟ์สด
ไม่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 สักกดไปเรื่อย
ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก
เอามาอ่านให้หน่อยที่ภาษาคุณลาว สบายดี ป้าคำใสแล้วแม่นหยังอันนี้นะ โตหม้อหยังอันนี้นะ นี่ลูกหม้ออะไร อยากรู้จะได้อ่านจะได้จำไว้ลูกนี่ นี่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  ป้าคำใส อะไรนี่โมม้าหรือโมอะไรนี่ ฮะ
สบายดีป้าคำใส
แล้วรู้แล้วสบายดีป้าคำใสน่ะอะไร
น่ารักมาก
เหรอหน้าเหรออันนั้นนะนอหนูเหรออันนั้นน่ะ
อืม
โอ้นอหนูเป็นบอใบไม้เหรอลูก
ใช่ใช่ภาษาลาวเป็นแบบนั้น
น่ารัก
มากอ่า
มากจ้าลูกก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ
รถก็ต้องเอามาหลบข้างในนะเพราะว่าเดี๋ยวมอเตอร์จะเสียนะครับรถจักรยานน้องเขียวของพี่เสือนะ
บัมเบอร์หัวใจสี่ดวงหัวใจ ที่เปี่ยมไปด้วย น้ำใจ
นะฮะในขณะเดียวกันนะครับน้องหมาเองก็
มาถึงบ้านกกอกเนาะลูกเนาะแม่
ลุงกลับยังคะยังไม่เห็นรถลุงเลย
มาหลบฝนอยู่ตรงนี้นะฮะ
เด้อแม่เด้อ
ค่ะ
น้องหมามาหลบฝนอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่ลายยังไม่เห็นรถลุงเลยค่ะ
ฮัลโหล
ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะคะฝนเริ่มซาลงแล้วค่ะ
กศนห้า Channel สวัสด
โอี้นั่นนะฮะ
รอบชมชัดแม่คำสายจ้าลูก
หลังยอดดอยภูหลวงนะฮะบริเวณตั้งแต่หลังลานองค์ปู่ไปนั้น
แม่ก็สวัสดีเหมือนกัน
ฟ้ายังคงมืดดำทะมึนอยู่นะครับผมนะฮะ
ที่ลาวัน แม่
นู่นนะฮะ
ป้าคำใสสวัสดีค่ะจ้าหัวใจสามดวง วันวัน
อันนี้ร้านมาต่อยนะก็จะบังเต็นท์ผ้าใบมิดชิดนะฮะ ป้องกันฝนสาดเข้าร้านนะฮะ
แอนมาทำ เนื้อเปียกจ้าเปียกเปียก
การเก็บข้าวของในร้านป้าคำใสคือต้องร่นนะฮะต้องร่นออกไปแบบนี้เมื่อให้ฝนสาดนะผมนี่นะครับ
เป็นกำลังใจให้
แต่ฝนก็ยังคงสาดอยู่นะฮะฝนยังคง
คำใส
อาจมีการ
สาดอยู่ครับ
สู้ต่อไปจ้า
เหน็บหมุนนะคะเป็นเรื่องปกติเนาะพี่เนาะ
จ้ามาที่นี่แล้วก็มากดดูก็โอ้ เพื่อนไป
นะฮะในขณะที่ฝนตกนะครับ
จับแล้วก็ไม่ให้ถ้ากระโดดมากดแล้วก็ไปเลยน่ะ
พี่เสือหิวข้าวนะครับ
ไม่อยู่สักสามนาทีน่ะเขาไม่ให้ค่ะ
พี่เสือหิวข้าวนะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
พี่หลอมสวัสด
เป็นข้าวที่ลุงจิมีเลี้ยงนะครับ อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ หัวใจแล้วก็ดอกทานตะวันด้วย มะอะไรนี่มะม่วงด้วยเหรอลูก ขอบใจมากๆเด้อฮาโร่ฝนตกหนักเลย จ้าตกมาเลย
อืม
ข้อความถูกสอน
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม
จะได้ไม่ลง